สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้อยู่หลังเวทีครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าครัวของหมอลำใจเกินร้อยนะครับ คือเก่าเหมือนเดิม อีแม่แตนครับ แม่ของหัวหน้าบอยศิริชัยนะครับ
สวัสดีค่ะ มีจุครัว
อีแม่เราอยู่ครัวสิเฮ็ดกับข้าวให้ลูกๆกินครับ
สิเฮ็ดกับข้าวแล้วค่ะ จ้ะเฮ็ดกับข้าวลูกๆกินทาลูกชิ้นเพราะว่าลูกชิ้นก็มาส่งท่านเห็นมาอยู่
รอลูกชิ้นมาแม่อันนี้
ค่ะมะเขือปาดเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่บักเขือ บักเขือปาดเรียบร้อยนะครับ
แกง
มื้อแลงเฮ็ดแกงหยังแกงเขียวหวาน
เขียวหวาน จ้ะข้าวนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
ข้าวก็นึ่งแล้วตำบักหุ่งอุปกรณ์ส้มตำก็มี
ค่ะอุปกรณ์ตำหุ่งอยู่นี่มีทุกมาได้กินทุกเวลาค่ะ
มีครบนะครับ ว่าแต่
ค่ะ
คอนวอยเราสิติดตั้งเวทีนี่ครัวเราสิลงเลยแม่นบ่แม่
ค่ะ ลงเลยเฮ็ดไว้เลยกับข้าวเขาไม่กินไปเบิดยกนึงแล้วผัดลูกชิ้นเมื่อเช้านี้เขากิน
อืม มีฮอดบักม่วงบักม่วงไว้จะกินส้มแม่
ม่วงกินส้มผู้ใดมากก็กินได้เลย
นี่ครัวของหมอลำใจเกินร้อยครับพี่น้องครับ ที่อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับมื้อแลงครับ
แกงผักหวานจังหน่อย
เพื่อเขาเจ้าจะได้เงินแสนเนาะหมอลำ
ว้ายบ่แม่นของง่ายพี่น้องเอ้ยยากจัง
จังว่ารถแต่ว่าจังว่า
เออ
จัง จัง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 
ค่ะ ไม่แค่
เกิดฝนตกฝนหยังนี่คือจบเลยนะ
ของเปียก
บริเวณหลังเวทีนะครับ วันนี้ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง พี่น้องได้ยินบ่ว่ามีคนเข้ามาเบิ่งการติดตั้งเวทีของหมอลำใจเกินร้อย เพิ่นว่าป๊าดหมอลำกว่าสิได้เงินแสนเนาะครับ มันยาก แม่นครับพี่น้องครับ ยาก ยากยากเดะพี่น้องครับ เพื่อสิติดตั้งเวที มื้อแดดแฮ่งแดดครับพี่น้องครับ ทีมงานคอนวอยเราก็ต้องอดทนนะครับ เพื่อที่จัดฉากจัดเวทีให้ความสวยงามให้พี่น้องเบิ่งผลงานเต็มที่นะครับผมอันนี้ก็คืออุปกรณ์ไฟครับพี่น้องครับ ติดตั้งบ่ทันได้เสร็จนะครับ ตอนนี้ก็สิเป็นฮ้านพระนะครับ ที่หัวหน้าอยู่นะครับผม